Passage ที่สามเกี่ยวกับเรื่องของซูชิ What is the passage mainly ก็คือข้อความหลักคืออะไร เอ่อ food cooking history recipe recipe อันนี้แปลว่าเมนู สูตรอาหาร recipe ซูชิเป็นครูนะคะ ข้อความสำคัญซูชิ most famous Japanese dish outside of Japan เราเลือก food ไว้ก่อน อืมแต่นี้มันจะเกี่ยวกับสูตรอาหารหรือเปล่าไปดูอีกนิดนึงนะคะ เอ่อซูชิ is the most famous most famous มีชื่อเสียงมาก out of Japan นอกญี่ปุ่นเป็นเมนูอาหารญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียง and one of the most popular dish และเป็นอาหารที่ popular ที่สุดอย่างหนึ่งในญี่ปุ่น ในคนญี่ปุ่นเองนะคะ popular dish เป็นเมนูที่นิยมในคนญี่ปุ่น Japanese คนญี่ปุ่นด้วยกันเอง In Japan, sushi is usually enjoyed on special occasion ในญี่ปุ่นซูชินี่นะคะ usually แปลว่าปกติจะถูกเสิร์ฟปกติในโอกาสพิเศษ such as งานเฉลิมฉลอง การเฉลิมฉลอง such as เช่น การเฉลิมฉลอง during the Edo period นะคะ Sushi refer to pickled fish conserved in vinegar vinegar คือน้ำส้มสายชูนะคะ conserve แปลว่าหมักอ่า refer แปลว่าอ้างถึงกล่าวถึง อ่ะโอเคนะคะ ก็คือก็ซูชิอันเนี้ยได้ถูกเสิร์ฟนะ หรือได้ถูกกิน enjoy eating กันเนี่ยในช่วงของโอกาสสำคัญ เช่น งานเฉลิมฉลองต่างๆนะคะ แล้วเขาบอกว่า during the Edo period นะคะ ในช่วงก่อน sushi refer to pickle fish conserved in vinegar ก็คือไอ้เจ้าซูชิพูดถึงลักษณะของปลาที่หมักอยู่ในน้ำส้มสายชู Nowadays ก็คือแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนหมวดแล้วนะ เมื่อกี้ Edo ก็คือช่วง period ช่วงก่อนหน้า Now ทุกวันนี้ sushi can be defined containing rice which has been prepared with sushi vinegar อ่ะ นี่คืออะไรในปัจจุบันนี้ไฟนะคะ มัน containing rice ประกอบไปด้วยข้าว ซึ่ง has been ถูกเตรียมด้วยซูชิ vinegar ข้าวที่ถูกเตรียมด้วยน้ำส้มสายชูนะ There are many different types แล้วก็มีจำนวนชนิดของซูชิแตกต่างกันมากมาย อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือพูดเกี่ยวกับเรื่องของซูชิ มันก็คืออาหารนะก็ แปดสิบหก ตอบถูกแล้ว แปดสิบเจ็ด When is sushi usually enjoyed ถูกได้รับการกินนะคะ enjoy เอ่อ ช่วงไหนคะ In the war on special occasion อ่ะตอบได้เลย On special occasion ในโอกาสพิเศษ What did sushi in Edo period refer to อ่ะเขาก็บอกเลยว่าช่วง Edo period ช่วงยุคก่อนหน้านั้นเนี่ยซูชิเนี่ยมัน refer refer ถึงอะไร ปลาหมักในเอ่อน้ำส้มสายชู ค่อยดูเนาะคือพวกเนี้ยค่อยดูค่อยหามันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะเด็กๆเออต่อมาข้อ แปดสิบเก้า What can sushi be defined nowadays นะคะ ก็คือทุกวันนี้เจ้าซูชิเนี่ยมันเป็นอย่างไร nowadays ทุกวันนี้มันคือข้าว มันไม่ใช่ปลา Vinegar that serve with rice น้ำเอาน้ำส้มสายชูเสิร์ฟพร้อมกับข้าวก็ไม่ใช่ A dish contain rice which has been prepared with อันเนี้ยตรงกับเนื้อเรื่องเลยเป๊ะๆนะคะ อ่ะโอเค The underline occasion occasion ก็คือโอกาส มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่า opportunity อ่า imagination แปลว่าจินตนาการ ability ความสามารถ variety หลากหลายเอ่อ passage ต่อมา passage ที่สี่ What did Jesus love? What did Jesus love? พระเยซูรักอะไร กับ What do Christian believe about marriage? Christian believe about marriage เชื่อมีความเชื่อเกี่ยวกับ marriage ก็คือการแต่งงาน อ่ะ เรามาดูก่อนว่าเออ what is special about marriage อะไรที่มีความพิเศษสำหรับการแต่งงาน อันนี้นะ so special about marriage. Marriage is very ancient idea เป็นความคิดเก่าแก่ marriage นะคะ เป็นการแต่งงานเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นความคิดเก่าแก่มานานแล้วนะคะ The Bible suggests แนะนำคัมภีร์ไบเบิลแนะนำว่า is gone right back to Adam and Eve ย้อนกลับไปสมัย Adam and Eve who were made for each other ถูกสร้างมาคู่กัน เออ นะคะ ผู้ที่ถูกสร้างมาคู่กัน Jesus teaching on marriage คำสอนของเจซูเรื่องการแต่งงาน as exclusive, unbreakable and forgiving มันจะเป็น forgiving หรือเปล่า Forgiving a new family until Jesus love a good wedding Jesus love อะไร อ่าโอเค good love a good wedding บางคนบอกครูหนูเห็นนานแล้ว อ่าโอเค What do Christian believe? Christian believe อะไรคุณครูหาเลยละกัน Christian believe that marriage is a gift from God Is a gift is this a gift from God อ่ะได้แล้วเนาะต่อมา What can transfer relationship to a new and deeper level? อะไรที่ transfer โยงไปถึงความสัมพันธ์ใหม่และลึกซึ้ง อะไรที่มันเกี่ยวโยงไปถึงความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็ลึกซึ้ง อ่ะ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะคะ ก็ตอบได้อย่างเดียวเลยก็คือการแต่งงานสิการแต่งงาน อันนี้บอกไหมนี่ Christian belief นะคะเขาบอกว่าเอ่อคนคริสเตียนเนี่ยเชื่อในการแต่งงานว่าเป็นของขวัญจากพระเจ้า this beautiful commitment มันเป็นคำมั่นสัญญาที่สามารถเชื่อมโยงไปทำให้เชื่อมโยงเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็ยกระดับความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดนะ commitment คำสัญญาข้อตกลงอ่าเพราะฉะนั้น underline word anxious มีความหมาย closest ใกล้ที่สุดกับ O อ่ะโอเค The underline word commitment มีความหมายใกล้กับคำว่า engage separate ส่วนแบ่ง fragility คือแตกเปราะบาง separate separation แบ่งแยก important สำคัญ commitment อันนี้เอ่อ engagement แปลว่าผูกพัน ข้อตกลงก็ได้นะ แปลว่าข้อตกลงก็ได้ ดังนั้นเนอะเราก็เลือกอันที่สี่ passage five นะคะยุโรปทัวร์ยุโรปทัวร์อ่า What is the advertisement mainly about? โฆษณา นะคะคำนี้แปลว่าโฆษณา advertise นะคะ โฆษณาหลักๆเกี่ยวกับอะไร อ่า ยุโรปทัวร์ครูตอบเลยค่ะ traveling อ่า How much do you have to pay if you travel with your eight-year-old son? How much ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ถ้า do have to pay ที่คุณต้องจ่าย if you travel ถ้าคุณเดินทาง with นะ จ่ายสำหรับตัวคุณ กับ with your eight year old son กับลูกชายอีกหนึ่งคน อ่ะโอเค ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ มาดูก่อนในนี้ price ราคา price คือราคา เจ็ดหมื่น บาทสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็ หกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ kid เด็ก under twelve years old อ่ะเด็กต่ำกว่า under ต่ำกว่า สิบสอง ปี อ่ะเพราะฉะนั้นเราพาตัวเรากับลูกอีกหนึ่งคนตัวเราเท่าไหร่เจ็ดหมื่นอ่ะเจ็ดหมื่นบวกกับบวกกับหกหมื่นห้าตัดตรงนี้ไปเลย อ่ะตอบอะไรดี เออ มันไปสองคนมันก็ต้องตอบอันนี้ อ่ะโอเคนะคะเอ่อข้อต่อมานะ What can you do in Italy คุณสามารถไปทำอะไรที่อิตาลี Can you do ทำอะไรที่อิตาลีอิตาลีเรามาดูก่อน อันนี้โปรแกรมทัวร์อิตาลีมีอะไรบ้าง Pisa Tower วาติกัน Piazza San Marco นะคะ ก็มีอันเดียว อืม อันเดียวที่ตรงกับอิตาลีนะคะข้อสิบเก้า What is your accommodation สมมุติว่าคำนี้เราไม่รู้เลย มันคืออะไร งง มาดูคำตอบก่อน คำตอบเนี้ย hotel motel hostel guest house มันเป็นที่อยู่เนาะ เออคำตอบนี้เป็นพวกโรงแรมที่อยู่ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือที่พักค่ะจำไว้นะ มันคือที่พัก ดูก่อน อ้าว เราเห็นอะไรคะ five star hotel five star ตอบเลยสิคะ รออะไร หนึ่ง hotel ข้อสุดท้ายข้อหนึ่งร้อย When should you call if you interest to join the tour นะคะ เขาถามว่า When should you call คุณเนี่ยควร call เมื่อไหร่ โทรเมื่อไหร่ ถ้า if if ถ้าคุณสนใจร่วมกับทัวร์ one week before the tour ดูซิ how long how long ก็คือเอ่อระยะเวลาเจ็ดวันหกคืนก็ไม่เกี่ยว travel period ไปวันที่หกถึงสิบสอง อันนี้ราคา ทัวร์โปรแกรม อ๋อ ในนี้ไม่มีเนาะ มาดูตรงนี้นิดนึง Don't hesitate to give us a call. Hesitate หมายถึงว่าลังเล บอกว่าอย่าลังเล อย่าลังเลที่ give a call ที่จะโทร ที่จะโทร preferable one month in advance นะคะเอ่อ before the tour อ่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน one month ก็ตอบข้อนี้ before the tour โอเคเออดูสังเกตนะคะจากหลาย ๆ ข้อที่เป็น reading คำถามตรง reading กับเนื้อความกับ passage ที่ให้มา เพราะฉะนั้นหาคำถามแล้วไปดูก่อนว่าใน reading เนี่ยมันมีข้อความอะไรที่เหมือนกันอยู่ตรงไหนคำตอบมันก็น่าจะอยู่แถวนั้น อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ